รีวิว Dragon Ball Z Glitter and Glamour นะครับผมตัวนี้ก็เป็น VIDEL นะครับด้านหน้ากล่องครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับผม นี่นะครับก็จะมีเป็น2เวอร์ชันนะครับงานนี้ก็จะมี2เวอร์ชันทุกตัวเลยนะครับผมเวอร์ชัน A เวอร์ชัน B นะครับ ของผมก็จะเป็นเวอร์ชัน B นะครับผม ด้านหนึ่งนะครับ ด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์นะครับเป็นเวอร์ชัน B ชื่องานนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ล็อตนะภายในกล่องจะประกอบด้วยทั้งหมด4ชิ้นส่วนนะครับผมจะมีก้อนค้ำชิ้นที่1นะครับ ส่วนล่างจากเอวลงไปเนาะจะถอดได้นะครับ ส่วนล่างที่2แล้วก็ส่วนบนที่3นะครับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นแขนเนาะจะถอดได้นะครับผมแขนข้างนี้เนาะ ส่วนหัวจะถอดไม่ได้นะครับ มาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับผมเริ่มตั้งแต่ส่วนผมเลยเนาะ ให้เป็นสีดำล้วนเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีการลงเงาหรือไฮไลท์เนาะ จะมีการทำเป็นรายละเอียดของเส้นผมนะครับ เป็นเส้นๆนะครับผมทั่วเลยทั้งหัวนะครับผม รายละเอียดเส้นผมนี่จะค่อนข้างเยอะกว่าตัวละครของผู้ชายเนาะ นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นผมยาวนะแล้วก็ มัด สองข้างนะครับผมตรงปลายจะเป็นรายละเอียดของเส้นผมเช่นกันนะ อยู่ในใบหน้าแบบ เคร่งขรึมประมาณนั้นเนาะ การแต่งกายเนาะเสื้อก็จะเป็นแบบเป็นเสื้อยืดธรรมดานะครับผมตัวจะ ใหญ่ๆหน่อยนะครับเสื้อ แต่ว่าส่วนเสื้อเนี่ยจะมี การลงเงาเห็นไหม อันนี้คือเงา จากการทำสีนะครับผมไม่ใช่เงาธรรมชาติเนาะเนี่ย ตามรอยผิวของเสื้อเนี่ยจะเป็นเงาเช่นกันเนาะ ตามรอยนี่ ทางนั้นเลยนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ เงาทั้งนั้นเลย แล้วก็ตรง ชายเสื้อตรงนี้เนาะจะมี อารมณ์แบบเป็นแผ่นเข็มกลัด เป็นรูปดาวเนาะสัญลักษณ์ตัว H นะครับ สวมถุงมือทั้งสองข้างนะ จะเป็นสีดำ นะครับผมไม่มีลงเงาหรือไฮไลท์เลยเนาะ นี่นะครับ ส่วน กางเกงจะเป็นอารมณ์แบบกางเกงรัดรูปเนาะ ที่ใส่ออกกำลังกายนะครับผมของสาวๆเนาะ อันนี้ กางเกงแบบแนบเนื้อเลยเนาะจะได้แบบต่อสู้กับคล่องตัวนะครับผม รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าบูทเนาะ เหมือนกับของที่ทั้งใส่เลยนะครับ รองเท้าจะเป็นสีโทนเดียวเลยนะครับ ข้างในจะเป็นถุงเท้ายาวขึ้นมาเหนือบูท อันนี้ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ปกติมันจะมีแบบขีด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 เนาะอารมณ์แบบกันลื่นอะไรประมาณนั้น การลงสีส่วน ผิวหนังนะผมเนื้อหนังเนาะ จะเป็นโทนเดียวเลยนะครับสีเนื้อเนาะไม่ได้มีการลงไฮไลท์หรือว่าลงเงานะครับผม ประมาณนี้ มาลองวัดส่วนสูงกันนะครับ วิดีโอนี้ค่อนข้างสูงอยู่นะ สูงจากพื้นถึงปลายผมประมาณ26 เซนนะครับผม ค่อนข้างสูงอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองเอามาเปรียบเทียบกับตัวละครอื่นๆเนาะที่สามารถวางด้วยกันได้นะครับเช่นมิสเตอร์ซาตานหรือว่าโกฮังนะครับผมนำมาวางเทียบกับโกฮังนะครับผมในชุดของเกรซไซย่าแมนร่างซูเปอร์ไซย่านะครับ ก็พอได้อยู่เนาะ วิดีโอก็จะสูงประมาณ นี้ ก็ไม่น่าเกลียดเนาะได้อยู่นะครับผม อีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ ค่อนข้างจะเข้ากันอยู่เนาะ มิสเตอร์ซาตานนะครับนี่ มิสเตอร์ซาตานก็จะสูงกว่านิดนึง อนาคตน่าจะมีโกฮังตอนโตเนาะในชุดของนักเรียนนะครับคิดว่านะน่าจะผลิตออกมานะครับผมแต่ว่างานใน อนาคตเนี่ยที่ทำออกมาแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่จำหน่ายนะครับจะเป็นโกฮัง กำลังปั่นจักรยานอยู่เนาะจะเป็นงานในอนาคตเนาะ มีประกาศออกมาแล้วนะครับ ก็รอชมกันต่อไปเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆสามารถติดตามได้ที่เพจ DB TOYS Model เช่นเคยนะครับผมไว้เจอในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ